เช้ามื้อนี้ผมอยู่ตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาครับ ตำบลห้วยฝ้าย อำเภอตระการพืชผล อุบลราชธานีบ้านเฮา ครูบาอาจารย์กำลังบิณฑบาต โอ้เราได้เขียดมาแต่ไสน้อนี่ เฒ่างามๆเฒ่าไหม เฒ่างามเฒ่าไหมเฒ่าลาบแซ่บ โอ้ยหนาวปานนี้ก็ลงเอาได้เนาะแม่เนาะ แต่แม่นเลาบ่หนาว
หนาวอยู่แต่เดี๋ยวเงิน
<laughs> หนาวอยู่หั้นอยากได้เงิน
โอ้ยแม่ก็ว่ามันอยู่นะ
บักเอื้อใหญ่มันๆ
จ้ามันหรือมาตะบุญผลิตคุณนาย
บักเอื้ออีหยังอีแม่
อันพันมัน
แม่น
426
426โอ้
เสียใจ
คักแน่ บรรยากาศบ้านๆเฮาครับช่วงเช้าๆจักหน่อยมาหาเลาะเบิ่งอาหารตามฤดูกาลมาหาเลาะเบิ่งแนวกินบ้านเฮาโอ้ยอีหยังนี่เนาะที่นั่นบักหอยกีบกี้ บ่อีแม่
แม่น
หอยกาบกี้ ไข่มดแดงแม่เป้ง เริ่มตรงจักหน่อยแล้วเด้ มากระบก กำลังสิเริ่มตรง หาฝนมาจักหน่อยครับมันสิตึงมันสิตรงนะ ผมเห็นเพิ่นถือถุงเขียดถุงกบมาจากทางใดบุ
มีเบิดกูแนวของเมืองไก่ก็มีบักขามหน่อยก็มี
คือมีบักขามหน่อย บ่ โอ้ยคือจะกินบักขามหน่อยใช่เนาะ
เออ
จักบาทนี่แม่
อันนี้9อันนี้10เอาตัวไหน
นี่เอา10 บาทพอได้จ้ำเกลือนี่
จ้าจ้า สดๆจากต้นเลย
นั่นคือมีบักขามหน่อยน่ะ หมกอีหยังเนี่ยบุอีแม่
มีหมกหมูหมกปลา
หมกหนูก็มี
สมองงัว
ประเภทหมกประเภทอาหารบ้านๆผมมาสวยจังหน่อยอีแม่เตรียมตาแล้ว ผักกะแยงบักเขือคืน
มีเบิด
มีเบิดอีหยังเนี่ยบุนั่นบักน้ำเต้าเนาะอีแม่แม่นอยู่บ่ บักน้ำเต้า ผักงามๆมีฮอดแมงตับเต่า แมงตับเต่าเด้นี่ แมงตับเต่าแล้วกันแล้วขายจานเท่าใดบุแมงตับเต่า50 บาท เอาไปแกงบ่ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะแมงตับเต่า
กินเลยแล้ว
กินเลยบ่พ่อ
หัวซุปกินเลย
อ้ายอีพ่อแล้วว่า เอาได้ปีกออกกินล้วนแล้ววะ อ๋อมื้อนี้อาหารพื้นบ้านหลายแฮง หอยขัวหอยขม นี่ได้เขียดไหม เขียดหน่อยเราเขียดหน่อยเฮ็ดบด เช้ามื้อนี้อากาศหนาวครับอากาศหนาวแบบหนาวเย็นๆนะเย็นเยือก แต่ว่าสายๆมาลมก็คือสีแห้งครับแห้งคือเก่า กินน้ำเต้าหู้ปะ เอาแต่น้ำก็ได้เด้อปลาท่องโกบ่เอา
ยายเพิ่งมา
ทางนี้คือเป็นโล่งๆเนาะวันนี้เนาะ บักทั่วปีเพิ่นบักทั่วตำแซ่บ เอาไว้ข้างกันคันแนวตำใส่กันหน่อยๆเนาะ บักทั่วปีกับอันผักอีตู่โอ้ ผู้เพิ่นเคยกินเพิ่นก็ว่าแซ่บครับตำใส่กันมันหอม อีแม่ขายหยังเนาะ ขนมเทียน ขายแนวใดเนาะนี่
ถุงละ10 บาท
นี่ว่าขนมเทียน ชื่อหยังเธอ เอาใส่ถุงน้ำกันก็ได้บ้าง เอาแม่นเพิ่นถืออยู่ไสว่าผู้ละถุงสองถุง เพิ่นเอาไปแต่นี่ตัวนี้
แม่นจ้า
ปาดได้มาจากสอบเนาะมื้อนี้ ขายน้ำก็บ่ทัน เขียดขายถุงเท่าใดอีแม่
ขายถุงละ100กับถุงละ50
ถุงละ100ถุงละ50กำลังพอปิ้งเลยครับปิ้งกับตำบักทั่ว วน กำลังพื้อออกมาอีกวัน
ขอบเป็นขอบมาก สั่งเอาก็ได้เลยเนาะแม่เอ้ย
อุ้ย ปวดโพดแท้เนาะมันสิบ่ออกว่ะแม่
ออกมาโลด
ออกมาโลดขายน้ำปล่อยน้ำ
ฟ้าสมอง
ปวดโพครับสุดยอดบรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับตลาดเช้าห้วยฝายพัฒนาครับเช้าวันเสาร์นะครับ มีทุกอย่าง มีสุอย่างสุแนวอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลเขียดน้อยเขียดใหญ่ บักหอยเดือก็มีนะครับนี่หอยเดือถุงเท่าใดแม่ ถุงละ100หอยเดือครับ โอ้เราได้หลายแห่ง มาซื้อเอาครับยังทันอยู่ กำลังคึกครื้น แม่ค้าทั้งนี้ไปใส่คือขาดงานนอนนี่คือเบิดล่ะ เมื่อล่ะ <laughs> วันเพิ่นไปวันเด็กบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ นี่อีแม่คอยได้เขียดทรายนี่เขียดทรายของแท้ครับ เขียดทรายขัวจ้ะนี่ กล้วยกล้วย โอ้เฮ็ดปีใหญ่แท้เนาะกล้วยเราก็ได้ แม่ค้าไปใส่เบิร์ดทางนี้ แม่ค้าหนาวบ่
ไม่กล้าหนาว
หนาวผมก็หนาวคือกัน นี่จักหน่อยไปหากินขนมอยู่นี่เพิ่นจัดอยู่บ่อยู่นี่โอ้ยพอกันสันจักหน่อย บ่ เพิ่นไปเที่ยววันเด็ก แห่งสวยมาแห่งหนาวพี่น้อง อาหารทางการเกษตร อาหารพื้นบ้านเฮาครับบักทั่ว ผักซะแล้ว บรรยากาศเช้าๆนะเพิ่นมาหาเลาะซื้อของกิน ของอยาก บ่อึดบ่อยาก กบก็มีงามๆเลยมั้ย โอ้ยมันหนาวครับมันบ่เต้น บ่ <laughs> มันบ่เต้นแล้ววะขามันแล้ววะโอ้ยแมงดา แมงดาตำแจ่ว เออท่านนี้แมงดามันคือหลายเด้อ ถุงเท่าไหร่ละอีแม่
ถุงละ
50 บาทอุ้ยคือพอซื้อแท้บ่เป็นหาตัวคนบ่ มันถือตัวละ10 บาท
ถุงหนึ่ง
ถุงละ50แล้ววะ เออน่าสนใจ
แมงดาแม่นะ
ถูกแมงดาแม่แล้ววะ
แมงดาผูก็ได้ แม่ก็หอมอยู่แล้วมันแก่ อันนี้โลจะบาท 50จ้ะ
หอยกะโลละ50ครับหอยขมหอยจุ๊บ อีแม่คอยได้หยังมาขายแน่นอนมื้อนี้
นี่ละนี่ละ
เพียก เผือกหยังเผือกหอมอยู่บ่ หอมสู่ผักกะแยงอยู่บ่
เพื่อกิน
เผือกจีน มันหอมสู่ผักกะแยงอยู่บ่จังว่าผมว่า
แล้วมาปลูก
เอ้า หอมเตะดังตึงๆอยู่ จักบาทบุ10 บาทจ่ายแม่นั้น ซื้อซอยแม่เรา ลูกพอซื้อมาแล้วแกนโคนมื้อนี้
นี่
ก็สิมาฮอดอีแม่
ตัวหน่อยนะขายจัง
เออคือปวดแท้เนาะปลาเนาะ ปลาอีตุคือปลาเพียคือปลาอีกำ
เที่ยวเนี่ยนะตัวนี้เขาเอิ้นไปอีตู
บ่พ่อตัวเดียวกันแต่มันหลายชื่อเนาะไอ้ว่าผมหลง
เอิ้นอีตูคนน้อยๆว่าอีกำ
<laughs>
มึงรุ่นตัวหน่อยด้วย
ตัวน้อยอีกำตัวใหญ่อีตุ
อีตู
อันนี้ปลาหยังก่อนนี่พ่อปลาหยังตัวนี้
ปลาตะเพียนปลาเอียง
โอ้ปลาบักบาน คันปลาโจกมันสิเป็นลายๆ ปลาปากปลาบักบานคือกันเนาะ
เกือบ
เกือบคือ แต่ว่าหัวมันบ่คือ
แม่เอาตัวไหนแม่เอาตัวนี้บ่
โลเท่าใดพ่ออีกำน่ะ โล80เออปลาหลายแฮง แบบเอือบก็มีแบบสดก็มี
จานละ 50 บาท บ่ค่ะไข่ปลากับมันปลาโจกตัวน่ะ แซ่บนะคะไปต้มยำใส่กันแซ่บ
ปลาน้ำโขงปลาน้ำมูลครับ โอ้สุดยอดบรรยากาศเลยพี่น้องคนกำลังหลายอากาศหนาวๆครับเพิ่นก็มาเลาะช่วง สวยๆจังหน่อยวันเลาะแดดออก โอ้ยมื้อนี้คือปลาหลายแท้
สองตัว
ปลากบ
สามตัวค่ะเทื่อกับตัวใหญ่กับสอง
สองตัวสามตัวก็อิ่มตัวใหญ่ ปลาเข็งโลเท่าใดเพิ่นขายครับ120จักตัวพอโลกะว่า
หกตัว
6ตัว
คันตัวใหญ่ก็ห้า
พอดีปิ้งได้อีแม่เอามาปิ้งกับตำบักถั่วแซ่บ แซ่บคักๆ ปลาดุกปลาดุกแล่แล้วเรียบร้อยปลาดุกบ่
จ้าปลาดุก
เป็นดูเห็ดขนาดเลย ปลาดุกปลาคอปลาคอแล้วเท่าไหร่ไหมคะ
ร้อยเดียวจ้า
100บ่นี่ โอ้พอซื้อพอซื้อ โลละ100ครับ
3 โลจ้า
อิหยังเนาะสามรสสามรส บักท่านสามรส
จ้า
ขายถุงเท่าใดเนี่ย
50 บาทจ้า
50 บาทบักท่านสามรสเลยวะกินแต่บักท่านจนเยืองมาแล้วล่ะช่วงนี้ก็ได้ ท่านหลาย กินหยัง ใส่กรอกหน่อย เบี้ยผักก็ยังหลายคือเก่า แนวปลูกแนวดูแนวมัน กล้วยตานี อุ้ยขึ้นหน่วยใหญ่ไปแต่ตำแซ่บเนี่ย
หน่วยใหญ่ 10 บาทเอาแม่
10 บาทโอ้ยญาติเพิ่นก่อนนะ
เอาแม่
เอาให้ผมเนี่ย
ไปตำเจ้าแซ่บ
10 บาทแล้ววะ ขาย10 บาทอีหลี
10 บาทอีหลี
ยังบ่เชื่ออยู่ว่าขาย10 บาทโอ้10 บาท กล้วยตานีแม่นบ่ครับ
แม่นกล้วยตานีค่ะ
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว ปลายหวีเหี่ยว บักฮุงป๊าดคืองามน้อยเท่าไหร่นี่ครับ
50 บาท
50 บาทหิวอยู่ <laughs> ใส่หัวแล้วผู้สิถือ เป็นแต่เสียมีแต่แนวเป็นแต่เสีย บรรยากาศบ้านๆอาหารบ้านๆบ้านเฮาครับห้วยฝ้ายพัฒนาครับมายามใดก็โอ้ยออนซอนบรรยากาศออนซอนแนวขายออนซอนแนวกินครับ ก็คือเก่าแหละครับก็จะเป็นตลาดโคกระบือฟังทั้งพูนนะครับเดี๋ยวผมจะพายางเราไปเบิ่งจักข้าวอยู่ดอก ส่วนนี้บ่ค่อยได้เข้าปานใดแต่ว่ามื้อนี้แม่ค้าเป็นสีว่างๆจักหน่อย จะเป็นว่างๆโล่งๆโอ้ มื้อนี้เพิ่นไป วันเด็กเบิดล่ะ
มันบ่มีมัน
เสียนะจ้า
คือเป็นแต่แซ่บแท้ มีเนื้อมีหมูบ่
มีหมูเนื้อเอ็นจ้ารวมได้
เอาอยู่บ่ เอาหมูเนาะ
เอาแบบร่วมมาจ้ะ
เอาโลนึงก็ได้ครับ เอาแบบใดเถอะ
เอาหมูนะ
เพิ่นขายอยู่นี่ประจำบ่ จำพอผมบ่เห็นเจ้าจักเทื่อผมบ่ได้เข้าซอยนี่ เลาะหาอยู่
มาขายประจำ เอาน้ำจิ้มน้ำนัวจ้า10 บาท
เอา ของปลาก็มีบักลำไย
ข้าวไหมค่ะข้าวไหมลาบแซ่บจ้า
เท่าไหมค่ะเท่าไหม ไหมเท่าเท่าไหม
จักบาทค่ะ ฮะ เป็ดเจ้าจักบาท นกเป็ดนี่150
นกก็มีบาทนี่
ไอ้ค่ะก็ไปใส่เท่าคือกัน
บ่ เราบ่ได้เอามาขายเราใส่เท่าเราเอามาใส่ดาบเทา
อ้าว
ขอซื้อนำเรา <laughs> อันตัวได้บักกล้วยมาละ10
จ้า
บาทมาซื้อบักเขืออีก10 บาทโอ้ยคุ้มแล้วมื้อนี้ ซื้อเป็น
เด้อห่านนี้มาแถมได้แม่ ไอ้ห่านนี้เขามาแถมคือห่านนี้ห่านนี้แถมอย่างเดียวเลย ไอ้เอาชื่อเสียงชื่อหยัง
อีหยังเนาะแถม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 
เออหมูมาครับ
<laughs> บ่ครับเรา
ครับ
ได้ยินว่าแถมแถม
แถมครับแถมลูกเดียวครับพี่น้องมาหาดีดีใจเงี้ยครับ
ติโถ
แถมแต่ก่อนปีใหม่พุ่น
บ่ว่าโอ้ขายดีขนาดเนาะ มาฟังเสียงขวดมีดเราเอาซื้อเอาอีแม่ซื้อ
ไล่แม่ไล่ไล่
ซื้อซื้อ
ไล่ลูกตาโอเคเลยตา
แล้วเจ้าห่มมีหยังกันเนาะนี่เนาะ มันแจกปลาสมบ่เนี่ย
ตอบแล้วก่อนว่าพอมา
ติโถ แสดงว่าหาดีแซ่บ คนซื้อหลาย เอาจีละเธอเนี่ยเดี๋ยวบ้านปิ้งไก่บ้านน้ำแม่เหรอ บ่ อันนี้ปิ้งไก่ยังตัวนี้โอ้ติโถ สุดยอดเลย คักเนี่ย
ตัวนี้แม่นบ่ยางของมัน
ขาวเบิดละหัว <laughs> ไก่ปลาไก่ปลากับบี้บาดดิ ไก่ปลามาแต่หน้าไม่เท่าใดแม่ สุกแล้วบ่ เพิ่นจองแล้วเนี่ย
มันมีกล่อง
ตัวใดเพิ่นบ่มีจอง
บ้างเบิดวันนี่จ้ะ
บ่ เธอจะถาเอาบ่ โอ้ยายกระปูอยู่ตัวนี้ ยังดูอยู่ผู้เฒ่าทั้งนี้ยังได้กระปูมาขายอยู่ <laughs>
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ตัวน้อยวันไหน ก็ได้มา ถุงเท่าไหร่ล่ะนี่9 บาทเอา ซื้อซอยให้กำลังใจผู้เฒ่า เราไปขุด
มาเด้อมาเด้อมา หากินหาอยาก
พอได้10ได้20
ก็ได้ซื้อขนมกิน ก็ได้กิน
ครับ อหย่างนอนตัวนี้ อันนี้ไปกินบ่เป็น กล้วยเนี่ยเอามาขายอยู่บ่กล้วย ขายเท่าใด เอาซื้อกล้วยซอยอันนี้บ่ได้กิน ผู้นี้เพิ่นไปขุดกับปูผู้นี้เพิ่นไปหากล้วยหาหนู บรรยากาศบ้านเฮาครับบรรยากาศอากาศหนาวๆจังหน่อยมื้อนี้แฮงสวยมานี่ทั้งลมทั้งเย็นทั้งลมบัดนี้โอ้ย เนาะแม่ เมื่อวานก็ลมแห้งเด้ มื้อนี้แห้ง มื้อนี้แห้งสิคัก มื้อนี้แห้งคักกว่าเมื่อวานนะเจ้าวะ บ่ฮอดวันที่เท่าใด13อ๋อถูกนะ หนักแล้วบ่ อย่าฟ้าวหนัก โอ้ย เพิ่นมาซื้อปลาอีแม่เราถืออีหยังเนาะนี่ปลาแก้วเหรอวะปลาแก้ว มันบ่ขมบ่ปลาแก้ว
บ่ขม
บ่ขม
สิขมมันหอม
บ่ แซ่บ
เอาตัวใดล่ะแม่ เอาเราแถมมาละนี่นะ
โอ้ยเทิงตักเทิงเถียมแม่ค้าก็ได้ ปลาแก้วครับเพิ่นเอาไปหมกเอาไป อูด้วยเนาะเอาไปอูเอาไปหมก อาหารธรรมชาติหมากกล้วย กระหอยกระปูมีตะกะตัวนี้ หัวปลาเราขายถุงละ10 บาทครับ เอ้ยแม่หัวปลาถุงละ10นี่มาซื้อเอา
กินเรือสามหัวหัวละโล ม่วนหมาสามตัวต้มทีละโลทีละโลให้
บ่ได้ไปวันเด็กน้ำข้าเจ้าบ่
บ่ได้ไปจ้า
อยู่นี่เพิ่นเอื้อนนั่นอิหยังก็ เทศบาลบ่เฮือนอนามัยบ่เฮือนหยังเทศบาลบ่ เพิ่นกำลังจัดอยู่ว่าผมว่า สิได้แวะนี่นะจังหน่อยหาเรากินขนม
ว่าลมมาเนี่ย บ่เล่น
ลงไปข้างใต้จะเป็นตลาดโคกระบือนะครับตลาดโคกระบือตลาดงัวควายนะเพิ่นก็ขาย ทุก เสาร์วันเสาร์ครับตลาดนี้ก็จะสายๆจังหน่อยประมาณ 3-4 โมงเช้า ย่างเข้ามาในซอยนี่ก็จะเป็นพวกเนื้อพวก กับข้าวของกินครับ ร้านอาหาร กล้วยทอด เขียงเนื้อเนื้อสดๆเนื้อใหม่ๆเลยครับมาส่วนนี้โอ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 ้ผู้บ่าวหน่อย <laughs> แล้วสิ โอ้ย หอมเด้หอมเนื้อหอมซี้น อีหยังแน่เนาะท่านนี่ ไข่ผำ
มีหนูแต่มีใครพา
ไข่ผำ ไข่มดแดงกำลังเริ่มตึงแล้วทางนี้
จ้ากำลังเริ่มต้มแล้ว
นี่มาผู้ขาย <laughs> จึงไงไปเอาขนมวันเด็ก
ค่ะ
หอยขัวหอยขมเพิ่น
ขายของบ่ได้พาไปจ้า
ว่าจังหน่อยจังไปเพิ่นกำลังจัด นี่ได้อยู่นี่ครับยังก็เทศบาลบ่ อุ้ยคนนะ ลาบขมต้มแซ่บ กำลังเห็ดใหม่ๆสดๆเลย
ถุงยางแล้ว ถุงกระเที่ยวได้
เอามันเราหาบเอียงมาขายเราหาบเขียด ก็ได้หลายได้มาเป็นหาบ ปวดพะโล
มีโอกาสตายอย่างเดียวครับพี่น้อง ผู้หายาถ่ายพยาธิของเราเอาไปลุกเอาไปถ่ายกันเถอะครับเพื่อสุขภาพของลูกหลานและตัวคุณเอง ประการสำคัญครับ
มันก็เป็นวิถีชีวิตครับวิถีชีวิตหนาวบันได
ท่านต้องหลีกเลี่ยง ในการทานอาหาร
ร้อนบันไดหนาวบันไดก็ได้ลุกได้ตื่นมาขายแม่ค้าก็ได้ย้อนว่าอยากได้เงิน
เพราะมันเป็นสาเหตุสำคัญในการทำให้เกิดพยาธิในลำไส้
หาเงินหาคำผู้ใดก็หาเงินครับ
คนเราเมื่อมีพยาธิเนี่ยกินอาหาร
ผมก็หาเงินคือกัน
มันก็จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียง่ายและก็มักจะมีโรคแทรกซ้อนเช่นเป็นแผลในกระเพาะอาหารท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยว
พอได้ใส่ โอ้ปลาคอใหญ่ไหม โอ้ยคือปวดแต่ว่า
ถ้าถึงขั้นรุนแรงก็อาจจะเป็นมะเร็งในลำไส้ได้
ปลาคอใหญ่ ว้าเบือนออก
กันเอาไว้เถอะครั กันไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วก็จะแก้ไม่ทัน ยาถ่ายพยาธิเพียงห่อละ10 บาทสรรพคุณสามารถทำให้ร่างกายของท่านฟื้นสุขภาพดีขึ้น ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ลูกหลานของท่านจะร่าเริงแจ่มใสกินข้าวได้ร่างกายสมบูรณ์ ลองเอาไปใช้กันดูครับ ทานข้าวตอนเย็นแล้วก็กินได้เลยครับ หรือจะกินตอนตี
แมงดาเพิ่นบ่ส่งเลยครับ เพิ่นบ่มีแบบส่งนะอุ้ย
ฆ่าพยาธิปีละครั้งนะครับ
แล้วคือได้หลายแท้
ไปกินกันทุกวี่ทุกวัน
แมงดา
ปีหนึ่งกับฆ่าพยาธิสักทีหนึ่ง
ตัวแม่คือตัวผู้นั่น
ที่สมบูรณ์ของท่านและคนในครอบครัว
ตัวผู้มันจะหอม มันจะขิวครับ แต่ว่าคันตัวแม่มันแก่มันก็จะหอมคือกันแหละเว้ย
ห่อเดียวรับรองเห็นผลแน่นอนครับ สำหรับทางด้านน้ำมันว่าน ปวดเมื่อยตาม
สุดยอดบรรยากาศบ้านเฮา ตลาดห้วยฝ้ายพัฒนา ตำบลห้วยฝ้าย อำเภอตระการพืชผลครับ จังหวัดอุบลราชธานี ตลาดค้าโคกระบือ ตลาดขายอาหารตามฤดูกาล แนวขายบ้านๆ
สดแผลเน่า